เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ที่สภ.เมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม พลตำรวจตรีชมชวิน ปุระธานนท์ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยพันตำรวจเอกไพบูลย์ แพรศรี ผู้กำกับการสภ.เมืองนครปฐม แถลงสรุปคดียิงปืนขึ้นฟ้า แก้บน แต่กระสุนนั้นตกใส่ศีรษะชายวัย 38 ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยพลตำรวจตรีชมชวิน ปุระธนานนท์ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเปิดเผยว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นที่สนใจของประชาชน ซึ่งเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ 9:50 น.ทางที่ตำรวจได้รับการประสานจากโรงพยาบาลนครปฐมว่านายสมปองอุทัยแสนอายุ 38 ปี อยู่บ้านเลขที่ 49 หมู่ 18 ตำบลบ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มารักษาตัวเนื่องจากมีบาดแผลถูกกระสุนเข้าที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัส ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าทำการตรวจสอบบ้านดังกล่าว ที่บ้าน 49/7 หมู่ที่ 2 ตำบลตากล้อง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ซึ่งเปิดเป็นร้านซ่อมกลอนประตู โดยมีภรรยาอยู่รอให้การในบ้านที่เกิดเหตุ ซึ่งบอกว่าในช่วงเวลาดังกล่าว นายสมปองได้ยืนรดน้ำต้นไม้หลังบ้าน จากนั้นก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น 4-5 นัด ทันใดนั้น นายสมปองก็ได้ตะโกนว่าใครตีหัวกูวะ และก็ได้ล้มลงมีเลือดไหลออกมาจากศีรษะ จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลทราบต่อมาว่าบาดแผลนั้นเกิดจากกระสุน ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเปิดเผยอีกว่า จากนั้นทางเจ้าที่ก็ทำการสืบสวนว่า ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวมีการจัดงานและยิงปืนขึ้นฟ้าในรัศมีบริเวณใกล้เคียงกันกับบ้านของนายสมปอง จนกระทั่งทราบว่าที่บ้านของนายเนิบขุยแขก เลขที่ 98 หมู่ที่ 5 ตำบลตากล้อง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมได้มีการจุดประทัดและยิงปืนเพื่อแก้บน เพราะว่าได้หลานชาย จึงเข้าตรวจสอบพบปลอกกระสุนขนาด 11 มม. จำนวน 14 ปลอก และนายเนิบได้รับการสารภาพว่าเป็นผู้ยิงขึ้นฟ้าจริง จึงได้มีการควบคุมตัวมาดำเนินคดีตามพรบอาวุธปืน ต่อมาเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลนครปฐมว่านายสมปองนั้นได้เสียชีวิตแล้ว แพทย์จึงได้ทำการผ่าเอาหัวกระสุนที่ฝังอยู่ในศีรษะมอบให้พนักงานสอบสวน และส่งให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน 7 ทำการสอบตรวจสอบ และพบว่า รอยเข้ากันได้ตรงกับอาวุธปืนที่นายเนิบใช้ยิง จึงเข้าทำการแจ้งข้อกล่าวหาว่า 1. มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนที่นายทะเบียนไม่อาจออกใบอนุญาตไว้ได้ในครอบครอง โดยที่ไม่รับอนุญาต อันเป็นความผิดตามพรบอาวุธปืนปีพุทธศักราช 2490 อัตราโทษจำคุก 2 ปีถึงตลอดชีวิต และยิงปืนโดย ใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 376 จำคุกไม่เกิน 10 วัน ปรับไม่เกิน 5,000 บาท 2. กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 อัตราโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมกล่าวปิดท้ายว่าในขณะนี้ได้สั่งการให้มีการประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนได้ตระหนักว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สินของผู้อื่น และอาจทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ และมีความผิดตามกฎหมายและกำชับให้มีการตั้งจุดสกัดสอดส่องตรวจตราความผิดเกี่ยวกับการพกอาวุธปืนการยิงปืนและการแข่งรถในต่อเนื่อง โดยที่ผ่านมานั้นมีผลการปฏิบัติในการตรวจค้นจับกุมอาวุธปืนมาดำเนินคดีแล้วหลายราย รวมทั้งความผิดอื่นๆด้วยซึ่งยังได้มีการจัดทำช่องทางในการรับแจ้งเหตุกรณีหากพบเห็นมีการกระทำผิดสามารถที่แจ้งมาได้ที่หมายเลข 191 หรือ แอปพลิเคชันชื่อว่า Police Alert เพื่อเจ้าที่จะดำเนินการได้ทันที ในวันเดียวกันนั้นญาติของนายสมปองได้เดินทางมาร่วมฟังการแถลงข่าวพร้อมกับได้มีการนำช่อดอกไม้มาแสดงความขอบคุณกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ผ่านมา ทางผู้บัญชาและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมที่สามารถหาตัวผู้กระทำความผิดได้อย่างรวดเร็วซึ่งแม้ทางนายเนิบนั้นจะประกาศผ่านหน้าสื่อไปแล้วว่าจะเยียวยาครอบครัวของนายสมปองเป็นเงิน 1,500,000 บาท แต่การดำเนินคดีก็จะดำเนินการต่อไปตามกระบวนของกฎหมายต่อไปครับ
เรื่องนี้ก็เกิดเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมนะฮะเวลา 09:50 น.นะครับนะฮะ ได้ใช้อาวุธปืนยิงแก้บนนะครับ เมื่อเราได้รับแจ้งแล้วเราได้เข้าไปสืบสวนหาข่าวนะครับ จนค่อนข้างแน่ชัดว่าบ้านนี้ก่อเหตุจริงในที่เกิดเหตุเราตรวจยึดกระสุนปืนขนาด 11 มม.ได้จำนวน 14 ปลอก 14 ปลอกนี้ เราก็จะได้คุยกับทาง ผู้ที่เราสงสัยว่าก่อเหตุนะฮะ ก็ได้ให้การ ตอนแรกก็ยังไม่ชัดเจนนะต่อมาก็ให้การยอมรับ ว่าได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนกระบอกนี้นะฮะและนำอาวุธปืนมามอบให้นะฮะ ซึ่ง เป็นอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถอนุญาตให้ได้ ก็คือใกล้เคียงเป็นอาวุธปืนสงครามนะฮะเขาเรียกปืน MP นะครับเป็นปืนในอดีตนะฮะ ซึ่งปืนดังกล่าวเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ย ก็จะมีปลอกกระสุนเนี่ย บรรจุได้ถึง 30 นัด แต่ใช้กระสุนปืนขนาด .45 นะครับ หรือ 11 มม. ยิงนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ย เราก็ได้จับกุมตัวผู้ต้องหานะครับ ในเนิบนะฮะ เบื้องต้นเราก็แจ้งข้อหาว่า 1 มีอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถอนุญาต ให้ได้ 2 ยิงปืน ในเมืองและหมู่บ้านโดยมีเหตุอันควรนะครับ ส่งดำเนินคดีในวันดังกล่าวเลยตั้งแต่ 13 ธันวานะครับ โทษจำคุกหรือปรับอย่างเดียว ยังมีปัญหาเรื่องทางแพ่งที่สามารถผู้สูญเสียสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีได้อย่างเต็มที่อีกส่วนหนึ่งนะครับ
ขอขอบคุณคุณตำรวจทุกท่านแล้วก็ทุกคนนะคะที่
ท่านผู้การด้วยครับ
ตามงานได้ดี รวดเร็วทันใจได้ดีมากค่ะ
ครับ
ปลื้ม
ครับ
พูดอะไรไม่ออกเหมือนกันค่ะดีใจค่ะที่จับผู้ต้องหาได้
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
เสียใจด้วยนะครับเสียใจด้วยนะครับ เสียใจด้วยนะครับท่านผู้กำกับด้วยท่านผู้กำกับก็ช่วยกันท่านรองเขาก็ช่วยกันนะทุกคนในนี้ช่วยกันหมดเลยนะฮะนะฝากให้ทุกท่าน ให้ท่านคนละดอกเลยเสียใจด้วยนะครับ ครับครับ
มากัน 4-5 คนค่ะ มีแม่แล้วก็ลูกๆมาแล้วก็เพื่อนมาด้วยเป็นกำลังใจให้ ว่าได้มีผลออกมาแล้วว่าเป็นตำรวจเป็นลูกกระสุนลูกเดียวที่ออกจากปืนนะคะ ดีใจที่คุณตำรวจตาม ตัวได้เร็วอย่างที่คิดคือคดีไปได้เร็วมากอะค่ะ มีเขาคนเดียวที่เป็นคน หาเลี้ยงครอบครัวทั้งสองฝ่าย
นิวส์ 24 ปณิทัศน์
แล้ว ก็ต้องดูก่อนต่อไปก่อนค่ะว่าจะเป็นยังไง
ปณิดา มามีสุขภาพข่าว
จะดูรูปคดีว่าเขาจะรับผิดชอบยังไงด้วย
สามารถเมฆเจดี รายงาน
ค่ะ